สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Rainy of Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาคาดหมายสภาพอากาศวันที่ 10 และ 11 กันยายน 2567 นะครับ เราก็มาติดตามว่าที่พายุลูกใหม่นะครับ ก็คือพายุ Depression 14W นะครับ ก็ตอนนี้ก่อตัวอยู่บริเวณมหาสมุทร แปซิฟิกฝั่งตะวันออกนะครับ อยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เนาะ ก็ขณะนี้นะครับเขากำลังเป็นพายุ Depression ความเร็วลมศูนย์กลางนะครับ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความกดอากาศก็ 1,200 เฮกโตปาสคาลนะครับผม ก็พายุลูกนี้จะ ทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน ต่อไปในช่วง ดึกของวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งเนาะ เขาก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อนเบบินคานั่นเองครับ ในอนาคตเนาะ ขณะนี้ก็ยังหมุนอยู่บริเวณทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ครับ ซึ่ง พายุลูกใหม่เนี้ยไม่กระทบกับไทยนะครับผม โดยเขาจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ มากกว่าพายุ ยางิที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่ตะวันตกตรงๆเหมือนพายุยางินั่นเอง แล้วก็หย่อมความกดอากาศอีกลูกนึงนะครับ 94W ก็ขณะนี้ก็มีความเป็นไปได้ระดับปานกลางนะครับ ที่จะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อนเนาะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ ที่จะพัฒนาเป็นพายุ Depression ลูกใหม่ต่อไป ส่วนพายุที่ว่าเป็นลูกเบบินคาลูกนี้ ก็มีโอกาสเป็นไต้ฝุ่นแข็งแรงได้เช่นกันนะครับ ในวันที่ 15 ซึ่งเขาจะเข้าถล่มประเทศจีนตอนใต้ต่อไปนะครับ ก็ทั้งสองลูกนี้ไม่มีผลกระทบกับบ้านเราแต่อย่างใดนะครับ ในฝนหนักของบ้านเรามาขณะนี้ก็คือเกิดจากการ สลายตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุยางินะครับ แล้วก็ ร่องมรสุมที่ยังพาดผ่านอยู่ในบ้านเรานะครับ โดยพายุสองลูกนี้ไม่มีผลเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวมาดูแท็กของ JMA บ้างครับ อุตุญี่ปุ่นที่ให้ เส้นทางของพายุสองลูกนี้แล้วนะครับ ในส่วนนี้คือแท็กเส้นทางของ JMA นะครับ ให้พายุDepression 14W เนี่ย เป็น Depression A นะครับ ซึ่งเขาคาดว่าจะกลายเป็นพายุ โซนร้อนกำลังแรง และก็พายุ โซนร้อนกำลังแรงอย่างเดียวนะครับ ความแรงไม่ได้ถึงไต้ฝุ่นเหมือน ทาง JCWC คาดการณ์ใน Zoom Earth Zoom Earth นะครับว่า พายุนั้นจะเป็นถึงไต้ฝุ่นรุนแรงนะครับ ก็อันนี้คือคาดการณ์ของ JMA นะครับ ไม่ไปถึงระดับไต้ฝุ่นเนาะ แต่ว่าลมกระโชกก็ใกล้เคียงกับพายุไต้ฝุ่นแล้วครับ 70 กิโลตันก็ประมาณ 130 กว่านะครับ แล้วก็พายุ Depression B นะครับ ก็เป็น Invega 4W นะครับ ก็ลูกนี้จะมีโอกาสเป็นพายุโซนร้อนเช่นกันนะครับ แต่ก็จะได้ชื่อตามมาว่า มีโอกาสได้ชื่อว่าปูลาซันนะครับ ลูกนี้เบวินคาปูลาซัน ซึ่งสองลูกนี้ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยนะครับ แต่เขาอาจจะดึงลมมรสุมให้แรงขึ้นเนาะ พัดผ่านภาคใต้ขึ้นมานะครับ ก็ดูแล้วไม่มีผลกระทบกับไทยนะครับ สองพายุใหม่ลูกนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูฝนบ้านเรากันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เรากลับมาดูตัวฝนบ้านเรานะครับ ขณะนี้ก็ยังมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับ ปกคลุมบนบริเวณกว้างนะครับ บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกทั้งหมดเลย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา นะครับ แล้วก็ตาก พิษณุโลกนะครับ กำแพงเพชร ก็ด้านทางตะวันตกนะครับ เนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำของพายุยางิเนี่ย มันทวีกำลังขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขาใกล้กับทะเลฝั่งอ่าวเบงกอลแล้ว ซึ่งเขาจะหอบความชื้นมาให้นั่นเองครับ ก็ดูๆแล้วเป็นไงครับ ฝนก็เยอะขึ้นนะครับผมในภาคเหนือตอนบนก็เอาใจช่วยพี่น้องนะครับ ว่าจะไม่เจอฝนรุนแรงจนทำให้เกิดอุทกภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ก็ดูๆแล้วเป็นไงครับ ฝนก็โอเคเนาะ ภาคเหนือก็ยังเจอหนักต่อไปนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับผม โอเคครับผม เราก็กลับมาที่สภาพอากาศบ้านเรานะครับ ฝนในขณะนี้เนาะ ก็ที่เราดูจากเรดาร์ว่ากลุ่มฝนนั้นปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นด้านตะวันออกเนาะที่ไม่มีฝนและเพราะเนื่องมาจากลมมรสุมนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตามชายแดนทางด้านตะวันตกของประเทศไทยเนี่ย มีกำลังค่อนข้างแรงทุกพื้นที่เลยนะครับ ทางด้านตะวันตก และก็มีกำลังปานกลางถึงกำลังอ่อนบริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคใต้ลมก็ยังพัดเป็นทิศกดจมอยู่นะครับ ว่าฝนก็จริงๆก็ควรจะดีเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่ากระแสลมบนไม่สอดคล้องกันอีกแล้วนะครับ ก็เราเห็นลูกศรเป็นยังไงครับ เอ๊ย ไม่ใช่ลูกศร เป็นทิศทางกระแสลมเป็นไงครับ เราเห็นว่าภาคเหนือเนี่ยฝนดีเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำที่เหนือขึ้นไปประเทศไทยนะครับ ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำจากยางินั่นเองนะครับ ซึ่งมันยังสร้างผลกระทบฝนหนักให้กับประเทศเมียนมาและก็ประเทศไทยอย่างภาคเหนือตอนบนอยู่นะครับ ก็ทำให้เกิดฝนแช่ได้เนาะ ก็ระมัดระวังนะครับพี่น้อง เป็นทรงนี้นะครับ ลมมรสุม โอเคครับ ลูกศรสีเหลืองนะครับ แทนด้วยกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ วันนี้ที่พัดกำลังค่อนข้างแรงและก็กำลังปานกลางนะครับ ปกคลุมหลายพื้นที่เนาะ ต่อมานะครับ เรามาดูตัวช่วยทำให้ฝนตกดีอย่างกระแสลมบนนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเคครับผม พอเรามาดูกระแสลมบนนะครับ เราจะเห็นว่า ใน ภาพดังกล่าวเนี่ยจะเกิดการแอนตี้ไซโคลนิกขึ้นมานะครับ เราจะเห็นตัว H ปกคลุมอยู่ประเทศเวียดนามตอนล่างนั่นเองนะ เมืองกุยเยินแล้วก็ยาจางนะครับ ซึ่ง ฝนเนี่ย มันจะถึงทำให้ถูกกดจมในบางแห่งนะครับ แต่ก็ได้ช่วย ทำให้ฝนดีขึ้นในบางแห่งด้วยอย่างเช่น ภาคกลางภาคอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งมันอยู่ไกลออกไปจากตัวความกดอากาศสูงหรือแอนตี้ไซโคลนนะครับ เราจะเห็นว่ามีไซโคลนิกหรือ หย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุยางิ แล้วก็แอนตี้ไซโคลนที่ก่อตัวอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอน ล่างนะครับ ซึ่งมันทำให้บางพื้นที่นั้นฝนชุกบางพื้นที่ฝนไม่ได้ชุกมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนกระทิศลมมรสุมเนี่ย สำหรับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยครับ เคลื่อนที่ไปทางที่สอดคล้องกันครับผม ก็คือไปทางทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ภาคใต้เนี่ยสวนทางกันนะครับ เพราะว่าแอนตี้ไซโคลนนั้นตวัด ลมมาเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดสวนทางกับตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งทำให้ภาคใต้เนี่ยฝน ไม่ดีนั่นเองครับผม ก็เดี๋ยวจะแทนด้วยลูกศรสีแดงนะครับ ตัวกระแสลมบน โอเคครับ พอเราเอาลมระดับล่าง 850 เฮกโตปาสคาลนะครับ เป็นลมฐานเมฆนะครับ ลูกศรสีเหลือง แล้วก็ตัวกระแสลมบนที่เป็นลมยอดเมฆนะครับ ไม่ใช่ลมมรสุม กระแสลมยอดเมฆ ก็มารวมกันครับ เราจะเห็นว่าทิศทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคตะวันออกเนี่ยท่านค่อนข้างไปทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนภาคใต้เนี่ยทิศทางสวนกันชัดเจนเลยครับผม ทำให้เราเห็นว่า ภาคใต้วันนี้ฝนน่าจะไม่ดีอีกวันนะครับ เพราะว่า อยู่ภายในแอนตี้ไซโคลนด้วยนะครับ แต่ภาคเหนือเขาได้ฝนเต็มๆ เพราะว่าเขามีลมพัดสอบ มาจากตัวหย่อมความกดอากาศต่ำยางินะครับ ที่กำลังจะสลายตัวไปอีกไม่ช้านี้นี่เองครับ ก็ต่อมาครับ เรามาดูแบบจำลองคร่าวๆนะครับ ให้ฝนสะสมวันที่ 10 และ 11 กันยายนนะครับ เราจะเห็นว่าภาคเหนือมีฝนหนักถึงหนักมากสะสมนะครับ ซึ่งมันทำให้ภาคเหนือนั้นมีฝน มหาศาลที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้นะครับ ฝนจะกลับมาตกในภาคกลางภาคอีสานเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนกระทั่งตอนค่ำเลยเนาะ เราก็จะเห็นว่าฝน ตก ดีแน่ครับตั้งแต่วันนี้ครับ วันนี้ก็จะมีฝนหนัก แล้วก็พรุ่งนี้ครับ รุ่งสาง แล้วก็จนกระทั่งหยุดไปนะครับยกเว้นภาคเหนือครับฝนจะไม่หยุด เขาก็จะตกเพิ่มต่อไปอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ คือเอาง่ายๆครับภาคเหนือบนเนี่ยฝนแช่แน่นอน ก็ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบ ปริมาณฝนสะสมวันที่ 10 และ 11 กันยายนและพยากรณ์อากาศได้เลยครับ โอเคครับผมคาดหมายสภาพ ฝนสะสมนะครับวันที่ 10 และ 11 กันยายนนะครับ ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่นะครับ มีฝนหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับก็พี่น้องก็ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ ฝนที่จะมีได้ก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านนะครับตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตร และเพชรบูรณ์นะครับ ภาคอีสานครับภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง70%ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกได้ในจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำภูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับผม แล้วก็ภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกได้ในจังหวัด นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาลพบุรีสระบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม ภาคตะวันออกครับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่นะครับ ก็จริงๆกระแสลมมันพัดสอดคล้องกันอยู่ครับแต่ว่า มันไม่ได้สอดคล้องกันขนาดที่ว่า ไปในทิศทางเดียวกันขนาดนั้นครับฝนมันก็จะมีได้ในจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีและตราดครับผม ภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็น ภาคที่กระแสลมมรสุมกับกระแสลมบนเนี่ยสวนทางกันมากชัดเจนเลยครับทำให้ฝนลดลงไปหลายแห่งเลยนะครับ แต่ก็จะยังเกิดฝนได้นะครับอย่างจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็ ปัตตานียะลาและนราธิวาสครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่นะครับก็จะตกได้ในจังหวัดระนองพังงาครับผม ก็ดูๆแล้วเป็นไงครับภาคเหนือก็ต้องระวังฝนหนักถึงหนักมากสะสมนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้แนวหย่อมความกดอากาศต่ำยางินะครับที่กำลังจะสลายตัวอีกไม่นานนะครับ แต่ภาคอีสานฝนก็จะกลับมาอันเนื่องมาจากร่องมรสุมนะครับแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณประเทศเวียดนามนะครับซึ่งมันเหนือขึ้นไปก็เลยไม่ได้ตีเส้นร่องมรสุมไว้ให้นะครับเดี๋ยวรอเขาลงมาพาดประเทศไทยครับจะตีเส้นร่องมรสุมให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ต่อไปไปดู คาดหมายคลื่นลมในทะเลเลยครับผม โอเคครับ สุดท้ายครับ ก็ คาดการณ์สภาพคลื่นในทะเลนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ หรือฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยคลื่นสูง 2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับคลื่นยังสูงอยู่ และก็ควรงดเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับผม แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวประมงก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวควรงดเล่นน้ำทะเลในช่วงที่มีคลื่นลมแรงนะครับผม ก็สำหรับการคาดการณ์สภาพอากาศวันที่ 10 และ 11 กันยายน The Rainy of Thailand ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่รับชมครับ